สวัสดีคนรักไก่ชนทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาอ่านบทวิเคราะห์คู่รุ่งเจริญฟาร์มเจอกับสนามชัยนะครับ คู่นี้นัดชนกันวันที่ 25 พฤษภาคมนะฮะณสนามชนไก่นานาภาคจังหวัดสระบุรีนะครับผมนัดตีกัน 4 ยกสินสอด 1.1M นะครับผม รุ่งเจริญฟาร์มชื่อไก่เนี่ยชื่อเจ้าเยียวาสนานะเป็นไก่สายพันธุ์พม่าสายเลือดเป็นพี่น้องแท้ๆของเจ้าเยียพลังชัยเลยนะฮะอยู่ในคอกออกมาจากคอกเดียวกันเลยนะครับผมพ่อแม่แท้ๆเลย ซึ่งเป็น เสี่ยหม่ำเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ที่ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่เลยนะครับตั้งแต่สมัยที่เยียพลังชัยยังไม่ดังเลยแล้วก็เสี่ยหม่ำก็เลี้ยงทำเนื้อทำตัวพาไปชนบ่อนป่าพาไปชนบ่อนชมรมนะครับผมก็ชนะมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งไฟล่าสุดนะครับผมก่อนจะมาไฟนี้ไปชนที่สนามนานาภาคโซน B นะครับผมเป็นไฟที่ติดตาเซียนหลายๆคนมากๆนะฮะซึ่ง เปิดมาปล่อยหางเนี่ยอันแรกเนี่ยเป็นต่อถึง31เลยนะฮะหลังจากชนะไฟนั้นมาก็ มีเซียนเข้าไปทาบทามขอซื้อนะฮะค่าตัวหลักแสนแล้วแต่ว่าเสี่ยหม่ำก็ยังไม่ขายนะครับผมแล้วก็ทำเนื้อทำตัวมาติดมาจำไฟนี้นะครับ สไตล์เชิงชนนะเป็นไก่ พม่าตีเชิงเป็นอาชีพนะครับผม มีลูกบิดเอี้ยวตีได้นะครับเป็นไก่ตีง่ายๆออกแข้งง่าย เข้าได้ออกเป็นนะครับผม ถอยโยกหลบแข้งดีปากไวนะครับผมโยกหลบได้เนี่ยถ้าเจอ กับไก่เชิงก็ต้องระวังแล้วละฮะมาฟังทางฝั่งของ สนามชัยนะครับเป็นไก่ สายพันธุ์ป่าก๋อยเชิงนะครับผมชื่อเจ้าเทานะครับ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ลูกเกิดนะฮะสายบ้านๆก็เพาะขึ้นมาในฟาร์มนะครับผมซึ่งพ่อเนี่ยเป็นไก่บ้านที่มีแข้งดีนะครับ ตีชนะมาตลอดแต่ว่าติดไอ้ตาบอดซะก่อนครับก็เลยได้มาเป็นพ่อพันธุ์ส่วนแม่เนี่ยเป็นสายพยัคฆ์แดนเหนือที่เคยชนะ 4.4M เมื่อปีที่แล้วนะครับผมลูกของพยัคฆ์แดนเหนือ แล้วก็ สไตล์เชิงชนครับเป็นป่าก๋อยเชิงนะฮะมุดมัดล็อก ชอบมุดเข้าปีกนะฮะ ก็กัดบ่าโซ่หลัง เป็นไก่ที่จุกจิกพอสมควรนะครับผม สถิติก็ยังไม่มีสรุปมาให้นะครับผมนะครับ ก็ทางบทวิเคราะห์เนี่ยก็ชี้มาที่เยียวัฒนานะครับผม ซึ่ง ช่วงแรกๆเนี่ยยกแรกนะบทวิเคราะห์บอกว่า อาจจะได้เป็นรองก่อนนะครับผมแต่ว่าขอให้ได้ออกแข้งเน้นๆรับรองว่าเจ้าเยียวัฒนา กินขาดแน่นอนนะผมอาจจะไม่ถึงอันสี่ด้วยซ้ำนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มสังเวียนไก่ชนนะครับตอนนี้เข้าฟรีนะครับผมสามารถเข้ามาพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้นะฮะถ้าเราเป็น คนรักไก่ชนเหมือนกันนะครับ